สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราชภักดีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งครับ สำหรับชั่วโมงนี้เป็นรายวิชาทัศนศิลป์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และพบกันเช่นเคยครับกับครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ ครับ และในช่วงนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ในช่วงการเฝ้าระวังของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่อย่างเสมอเลยนะครับ และจากปัญหาดังกล่าวก็ทำให้โรงเรียนของเรานะครับ จะต้องจัดการเรียนการสอนทางไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ On Air On Hand On Demand และออนไลน์ครับ ครับ แต่ก่อนจะเปิดภาคเรียนนะครับ สิ่งสำคัญนักเรียนจะต้องจับดินสอให้ถูกต้องในการวาดภาพเพื่อจะทำให้เราสามารถขูดขีดเขียนแล้วก็วาดรูปได้อย่างถูกต้องตามหลักการครับ และตามภาพนะครับก็จะเป็นการจัดดินสอที่ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วิธีการกำดินสอเอาไว้ เอาดินสอไว้ระหว่างนิ้วมือส่วนอื่นที่ไม่ใช่นิ้วโป้งนะ ซึ่งซึ่งจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถเขียนหรือจับดินสอได้อย่างมั่นคงและถูกต้องนะครับ น่าจะควรจะต้องฝึกจับดินสอให้ถูกต้องด้วยนะครับ ครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อหาในรายวิชาทัศนศิลป์ในเรื่องของหน่วยที่หนึ่งเรียนรู้ทัศนศิลป์ครับ ก่อนอื่นเลยครูมีคำถามที่จะมาถามนักเรียน นักเรียนต้องตั้งใจในการฟังนะครับ จากภาพต่อไปนี้นักเรียนเห็นจุดทั้งหมดกี่จุดครับ ครูจะให้เวลานักเรียนเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ ในการดูภาพที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอครับครับ นักเรียนหลายคนคงจะนับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เรามาฟังกันว่าแต่ละคนอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะ เอ๊ะ มีใครบ้างนะที่เห็นจุดบนลายตัวผีเสื้อนะครับ บนปีกของผีเสื้อใครบ้างที่เห็นทั้งหมด หก จุดครับ อ๋อ มีคนอาจจะมีคนตอบนะครับ เอ๊ะ แล้วมีใครบ้างที่เห็นเป็น แปด จุดครับ แล้วมีใครบ้างที่เห็นมากกว่านี้ครับ อ่า นักเรียนครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของการสังเกตซึ่งขึ้นอยู่กับมุมมองของเรานะ โดยพื้นฐานเบื้องต้นนักเรียนจะเห็นจุดบนปีกผีเสื้อทั้งหมด หก จุดครับ แต่ถ้านักเรียนสังเกตมากยิ่งขึ้น จะมีจุดที่แอบซ่อนอยู่ระหว่าง อ่า ตรงขอบด้านบนของปีกผีเสื้อทั้งสองฝั่ง ก็ทำให้เราเห็นหรือนับจุดได้ทั้งหมด แปด จุดครับ แต่ถ้าใครที่เห็นจุดที่ซ้อนอยู่บนจุดนะครับ นักเรียนก็จะนับได้จำนวนมากกว่า แปด จุดครับ รวมไปถึงถ้าใครที่สังเกตที่ตัวปีกของผีเสื้อดีๆ เราจะเห็นว่าตัวสีต่างๆที่ขึ้นเป็นลวดลายของปีกผีเสื้อนั้นมีลักษณะเป็นจุดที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 ซ้อนกันไปซ้อนกันมาจนเห็นเป็นสีชนิดนั้น ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีส้มหรือสีน้ำตาลหรือสีดำก็ตามครับ จึงทำให้แต่ละคนเห็นจุดไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนนี้คือทักษะในการสังเกตของนักเรียนที่นักเรียนจะต้องฝึกให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับสำหรับคำถามที่เพิ่มเติมนักเรียนเคยเห็นสัตว์ชนิดอื่นที่มีลายจุดในตัวบ้างไหมครับ เก่งมากครับ หลายคนสามารถตอบได้ด้วยนะ อ่า อาจจะมีสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราที่มันมีลายจุด ไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะครับ แมว หรือปลา หรือแม้แต่สัตว์ประเภทอื่นที่เราไม่ค่อยเข้าใกล้เขา อย่างเช่น ตุ๊กแกหรืองูก็ตามครับ ครับ และต่อไปจะเข้าสู่ในเรื่องของเรื่องที่หนึ่ง พื้นฐานของงานทัศนศิลป์ครับ บนหน้าจอนักเรียนเห็นรูปอะไรอยู่บนหน้าจอครับ อ้าว บางคนอาจจะตอบว่าเป็นวงกลม แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าจุด และนักเรียนสามารถอ่านออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า dot นะครับ ซึ่ง dot หรือจุดคือสิ่งที่เกิดจากการจดปลายอุปกรณ์วาดภาพลงบนพื้นระนาบหรือกระดาษนั่นเองครับ ส่วนอุปกรณ์วาดภาพก็คือดินสอ ปากกา สีไม้ หรืออาจจะเป็นพู่กันที่สามารถทำให้เกิดจุดได้ครับ เอ๊ะ แล้วรูปบนภาพเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ มันคือเส้นนั่นเอง เส้นหรือ lines นะครับ คือจุดที่ลากต่อกัน เราสามารถวาดเส้นต่อกัน ให้กลายเป็นรูปร่างได้ครับ ถ้านักเรียนนึกไม่ออก นักเรียนลองนึกภาพ นักเรียนอาจจะเคยได้เล่นเกมบางอย่างไปแล้วที่มีจุดต่อเนื่องกับจุด เมื่อมีจุดสองจุดนักเรียนลากเส้นจากจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่งมันจะเกิดเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเส้นครับ คราวนี้เรามารู้จักกันกับเส้นประเภทต่างๆที่เราจะได้เรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกครับ เส้นตั้ง หรือเส้นตรงในแนวตั้ง ให้ความรู้สึกถึงความมั่นคง แข็งแรง เราสามารถนำเส้นตั้งนี้ไปวาดสิ่งที่มันแสดงถึงความมั่นคงและแข็งแรงได้ครับ เช่น เสา ตึก อาคาร ต้นไม้ รวมไปถึงสิ่งก่อสร้างหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆครับ เส้นนอน หรือเส้นตรงในแนวนอน เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง เพราะฉะนั้นนักเรียนอาจจะเคยเห็นรูปแม่น้ำหรือรูปถนนที่ดูแล้วมันสงบนิ่งนะครับ เขาก็เกิดจากการใช้เส้นนอนไปประกอบนะครับ เส้นเอียงหรือเส้นเฉียง หรือในวิชาคณิตศาสตร์อาจจะเรียกว่าเส้นทแยงนะครับ ชื่อเต็มของมันเส้นตรงในแนวเฉียง หรือเส้นตรงในแนวเอียงนะครับ เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกถึงความไม่มั่นคง นักเรียนลองนึกถึงภาพสไลเดอร์หรือกระดานลื่นนะครับ ที่มันมีความเอียง เราจะไม่สามารถหยุดตัวเองไว้ตรงกลางสไลเดอร์ได้นะครับ เส้นโค้งกระจายให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว งอกงาม ลักษณะของเส้นประเภทนี้จะเป็นเส้นที่ให้ให้ความรู้สึกถึงความเหมือนมีสิ่งที่พุ่งขึ้นมานะ ลักษณะแบบนี้คือเหมือนเป็นน้ำพุนะครับ นักเรียนอาจจะเอาไปวาดพวกก้อนเมฆนะครับ ที่มีการกระจายตัวเมื่อมีลมพัด หรือว่าอาจจะวาดรูปน้ำพุหรือวาดผิวน้ำที่เมื่อเราโยนหินลงไปแล้วมีการกระจายนะครับ เส้นหยักหรือที่เรารู้จักกันนะครับ ในคำว่าหยึกหยัก แต่เราจะไม่เรียกกันว่าหยึกหยักนะครับ เราจะเรียกกันแค่ว่าเส้นหยักเท่านั้นนะครับ เป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกขัดแย้งแล้วก็น่ากลัว รวมไปถึงความอันตราย ตัวละครที่เป็นตัวร้ายหลายๆตัวมักจะถูกออกแบบให้มีฟันลักษณะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวและความอันตรายครับ เส้นลูกคลื่นให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวและไม่นิ่งนะฮะเพราะลักษณะแบบนี้เหมาะกับการวาดคลื่นหรือวาดก้อนเมฆนะครับ เส้นประให้ความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นเส้นประนี้ในแบบคัดลายมือนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นประเพื่อให้เราได้ลากตามครับ เส้นขดเป็นเส้นที่ให้ความรู้สึกเคลื่อนที่หมุนเวียนนะครับ ถ้าเอาเส้นขดไปวางไว้บริเวณฉากหลัง หรือเป็นฉากหลังของตัวละครจะแสดงให้เห็นว่าตัวละครตัวนั้นกำลังงง หรือกำลังถูกหลอกอะไรสักอย่างอยู่ครับ เส้นไร้ทิศทางให้ความรู้สึกถึงความยุ่งเหยิงนะครับ ซึ่งนักเรียนสามารถวาดเส้นแบบนี้ได้โดยการขูดขีดเขียนไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจว่าจะเป็นรูปอะไรก็ตามนะ เพราะฉะนั้นเส้นแบบนี้จึงให้ความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ยุ่งเหยิงนั่นเองครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสร้างสรรค์ผลงานแล้ว ก่อนอื่นนักเรียนเตรียมสมุดวาดเขียนหรือกระดาษ เอ สี่ รวมไปถึงอุปกรณ์วาดภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด และสีด้วยนะครับ ต่อไปครูจะให้นักเรียนวาดภาพ และระบายสีโดยการออกแบบลวดลายของถุงเท้า ลงบนกระดาษ เอ สี่ ตามที่นักเรียนมีอุปกรณ์ครับ ซึ่งตัวอย่างของถุงเท้าอาจจะหน้าตาแบบนี้ นักเรียนสามารถวาดได้ตามใจชอบนะครับ ถุงเท้าของนักเรียนอยากจะวาดตามลวดลายแบบไหน นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ได้ตามใจชอบ ตามที่ต้องการเลย ไม่จำกัดเทคนิค และก็ไม่จำกัดรูปแบบของสีด้วยครับ ก่อนจะจากกันไป ครูขอฝากคำถามท้าทายไว้ให้นักเรียนฝึกคิด ในช่วงเวลาว่างๆนะครับ นักเรียนคิดว่าเส้นลักษณะใดที่พบในธรรมชาติได้มากที่สุดครับ เส้นในลักษณะใดที่พบในธรรมชาติได้มากที่สุดครับ ครับ และก็เพิ่มเติมนะครับ นักเรียนสามารถติดตามสื่อการเรียนรู้ การวาดเส้น การระบายสี การวาดภาพคนเหมือน ได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ และลิงก์ที่ครูได้เขียนไว้ให้ โดยนักเรียนจะสามารถไปติดตาม Channel YouTube นะครับ ของครูบอย ครู Thitikorn AJASAMIT รวมไปถึงนักเรียนสามารถติดตามข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook และช่องทาง YouTube ของวัดสำโรงสคูลครับ ท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเอง Take care yourself และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือทุกครั้งด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดและติดเป็นที่นิสัยนะครับ แล้วพบกันในโอกาสต่อๆไป Have a nice day มีความสุขและตั้งใจเรียนในทุกๆรายวิชาเลยนะครับ สวัสดีครับ